เอยโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะ วันนี้ผมจะพามารีวิว Big Bike เข้าใหม่นะฮะลูกค้าเป็นเจ้า KAWASAKI Z สามร้อย ABS ปี สองพันสิบหก นั่นเองนะฮะคันนี้สวยๆครับลูกค้ามีของแต่งมาให้พอมาเลยมาเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันหน่อยนะฮะอย่างแรกเลยนะครับชุดสีตัวรถนะลูกค้าเป็นสีเหลืองตัดดำนะฮะสวยๆเลยนะครับผมมาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามร้อยซีซีนะฮะเครื่องเดิมๆแห้งๆไม่เคยแกะครับลูกค้าท่อนะเป็นท่อแต่งของ Akrapovic นะคันนี้ได้ท้ายสั้นแต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมีปลอกแฮนด์แต่งมาให้นะฮะและมือเบรกมือคลัตช์ครับผมกระจกแต่งชิวหน้าแต่งมาให้แบบครบๆเลยนะครับคันนี้ได้ไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยนะครับถึงสองดวงเลยนะสามารถปรับได้สองสีนะฮะเป็นสีเหลืองและสีขาวนะครับผมดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานนะครับคันนี้ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้นะใช้ทำงานได้ปกติเลยครับลูกค้าชุดสีสวยๆเลยนะครับฝั่งนี้อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานนะฮะเป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยนะลูกค้าเจ้าคันนี้นะลูกค้าเลขไมล์อยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้นครับผมนะสวยๆเลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับคันนี้ได้ไฟเลี้ยวหลังแต่งมาให้และไฟท้ายแต่งมาให้นะฮะทรงสวยๆเลยนะครับใครที่แบบว่าอยากได้รถนะคะสามร้อยซีซีทรง naked นะผมแนะนำเจ้าคันนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะครับเป็นแบบว่าดีไซน์อมตะเลยนะครับนี่นะฮะเดี๋ยวพามาชม ไฟสปอตไลท์สวยๆเลยนะครับ เหลืองและขาวเนี่ยอันนี้ก็เป็นปิดนะครับผม อ่าเดี๋ยวมาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะครับ อ่าประมาณนี้เลย ท่อลั่นๆเลยนะฮะหากใครสนใจเจ้าคันนี้นะครับรถสวยราคาดีรีบมาจัดกันได้เลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มเขียวเอกสารครบเลยครับผมหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับสำหรับวันนี้ไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ